ครับมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้จะเป็นอาการไฟ ไม่เข้าครับ กดสวิตช์ให้เงียบหมดเลยครับ
พี่คะเอานั่นไหมคะ
อะไร อะไร
กล่องนั้นนะเอาไหมไม่เอาจะทิ้งให้ กล่องเล็กๆกล่องเก็บเห็ด นะ
ครับจากการตรวจสอบเราพบว่าสวิตช์ สวิตช์ตัวกดนี่เสียครับ สวิตช์ตัวกดนี่เสียเราทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ จึงจะใช้งานได้ครับ ไฟไม่เข้าครับ